สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ V Point นะครับรายการใหม่ของทาง I N S O เรานะครับ อันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นรายการที่ทำมาเพื่อทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมกับการทำคอนเทนต์กับเรานะครับก็คือทุกคนมีสิทธิ์เป็นแขกรับเชิญได้นะครับขอเพียงแค่คุณ Inbox มานะครับซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูนะครับแนะนำตัวหน่อยครับแขกรับเชิญของเราคนแรก
สวัสดีค่ะ แนนนะคะ เป็นน้องสาวพี่โว อาจจะเคยเห็นแวบๆ อยู่ใน Facebook พี่โวบ้างแล้วนะคะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยววันนี้นะจะมาเป็นตัวอย่างเคสในการถามคำถาม อยากทราบว่ารายการนี้แนนสามารถถามคำถามอะไรเลยเลยก็ได้ปะหรือว่าต้องเป็นคำถามเกี่ยวกับอสังหาอย่างเดียวหรืออสังหาในด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความจำกัดความไหมว่ารายการเนี้ย
อ่ะ อืม อืมอืม มีข้อจำกัดไหมว่าต้องถามเกี่ยวกับอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะสาสามารถถามอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือในรายการ V Point เนี้ยนะครับว่าแขกรับเชิญเนี่ยสามารถถามอะไรก็ได้จะเกี่ยวกับอสังหาก็ได้ไม่เกี่ยวกับอสังหาก็ได้จะถามเรื่องส่วนตัวผมก็ได้จะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเสรีเต็มที่นะครับคุณมีสิทธิ์ถามได้เต็มที่ครับ
จากคำถามแรกของแนนเลยแล้วกันค่ะ
อ่า
ก่อนอื่นเลยแนนอยากให้พี่โวค่ะ ช่วยอัปเดตก่อนเลยว่างานตอนเนี้ยค่ะ
อืม
มีอะไรบ้างทั้งในทางเพจ Facebook YouTube เว็บไซต์
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะคือตอนนี้มีเยอะมากขนาดแนนเป็นน้องสาวแท้ๆอะไรเนี่ยแนนก็ใช่แล้วก็ยังทราบไม่หมดเลยว่าแบบทุกวันนี้พี่ชายฉันทำอะไรเยอะแยะมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ
อืม ยังไม่รู้ อืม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  อ่า
ขอให้พี่โวอัปเดตหน่อยค่ะ
ก็หลักๆก็ยัง on อยู่บน Facebook เนาะก็คือจะอัปเดตคอนเทนต์ต่างๆว่าผมไปเจอที่ไหนมามีมุมมองเกี่ยวกับอสังหาเรื่องอะไรผมก็จะมีการอัปเดตเข้าไปใน Facebook อยู่แล้วนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือตอนนี้เรามีช่องทาง YouTube เนาะที่เราทำประจำทุกวันอังคารกับวันพฤหัสวันอังคารเนี่ยอาจจะมีบางวันที่เป็น Public นะครับคนทั่วไปสามารถดูได้เต็มที่นะครับเอ้ยที่จริงวันอังคารน่ะ Public อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น I N S O Live นะครับสลับกับ I N S O Plan นะครับซึ่ง Public คนทั่วไปดูได้แต่วันพฤหัสเนี่ยจะเป็นรายการพิเศษสำหรับ I N S O Family ไม่ว่าจะเป็น What If Unit และ Comment นะครับรวมถึง คิว แอนด์ เอ ที่มีประจำเดือนเดือนละครั้งตอนสิ้นเดือนเนาะก็ทุกรายการนะครับมันจะ Public แหละนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่เป็น I N S O Family เนี่ยอาจจะต้องมีเวลา delay สักหนึ่งเดือนนะครับในการที่จะได้ย้อนดูกันส่วนถ้าถามว่าในงานอื่นๆมีบ้างไหมก็จะมีเป็นที่ปรึกษาบ้างพัฒนาโครงการบ้างนะครับแต่เมหลักยังทำ Facebook อยู่ยังทำเพจอยู่ I N S O เราเนี่ยแหละเป็นหลักนะครับ
โอเคค่ะ แล้วเมื่อกี้ได้ยินคำว่า I N S O Family
อืม
ถ้าเราอยากมาเป็น I N S O Family ต้องทำยังไงคะพี่โอ
เอ่อจริงๆแล้ว I N S O Family เนี่ยเราสามารถกดสมัครเป็น Member ได้เนาะก็จ่ายเป็นรายเดือนนะครับในทางช่องทาง YouTube นะครับสิทธิ์ของ I N S O Family ก็จะสามารถเลือกโครงการให้ผมพูดในตัวทั้ง What If Unit Recommend และคุณสามารถดู Time Exclusive นะครับสำหรับตัว What If และ Unit Recommend แต่สำคัญกว่านั้น คิว แอนด์ เอ ที่จะเป็นรายการที่ไม่ให้มีดูย้อนหลังเนี่ยนะครับสามารถดูได้เฉพาะ I N S O Family เท่านั้น
อ๋อก็คือรายการนี้อยู่ใน
อืม
I N S O Family เท่านั้นเหรอคะ
ทั้งนั้นครับใช่ครับรวมถึงรวมถึงรายการ
อ๋อ
V Point เนี่ยก็จะเป็นรายการ Exclusive สำหรับ I N S O Family เท่านั้นด้วยเช่นกัน
ค่ะ รายการ V Point เนี่ย เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอะคะทำไมต้องแบบ พี่ว่าทำเกี่ยวกับแบบ ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างทำไมถึงจะต้องเป็นแบบ Inso Family ถึงจะได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความ
อืม
Exclusive ยังไงในความรู้สึกของพี่โวอะคะ
ถามผมเหรอรายการ V Point ผมมองว่าข้อแรกคือที่อยากทำรายการเนี้ยเพราะส่วนตัวแล้วอ่ะใครติดตามผมมาตลอดอ่ะจะเห็นผมเป็นคนสัมภาษณ์ซะเยอะแล้วถามคำถามคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับในการพูดคุยผมรู้สึกว่าถ้าผมมีโอกาสได้ไปเจอแฟนเพจและให้แฟนเพจสามารถสอบถามอะไรผมได้โดยตรงได้เจอแฟนเพจด้วยนะครับมันก็น่าจะทำให้ผมรู้สึกสนุกไปกับมันได้รวมถึงในมุมมองคำถามเหล่านี้มันจะสะท้อนถึงมุมมองของความคาดหวังของ Real Demand หรือ Invest ต่างๆเนี่ยซึ่งมันเป็น behavior มากๆแล้วผมรู้สึกว่ามันคงจะมีประโยชน์สำหรับคนในวงการนี้จึงทำให้รายการนี้สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากครับ
อ่าแล้วแรงบันดาลใจนะคะที่ตั้งใจจะทำ
อืม
เอ่อรายการเนี้ย
อืม
ตอนแรกเริ่มเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรถึงจุดประกายรายการนี้ขึ้นมาคะ
คือ Inso Family แหละเรียกร้องว่าเฮ้ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆออกมาเพราะทุกคนก็ดูกันอิ่มแล้วเนาะในสภาพของเวอร์ชันไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะหาคอนเทนต์อะไรนะที่มันจะได้ประโยชน์กับทุกๆคนเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์หรือได้พูดคุยกับแฟนเพจเราไปเจอแฟนเพจเราอ่ะก็คือรายการเนี้ยผมไม่ได้ เอ่อไม่ได้ทำไลฟ์หรือวิดีโอคอลพูดคุยกันนะคือถ้าคุณ inbox มาคุณสนใจเนี่ยผมไปหาถึงที่เจอหน้ากันถามคำถามกันได้เต็มที่นะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าเอ่อแรงบันดาลใจหรือจุดประสงค์ที่อยากทำก็คือเราจะได้ไปเจอแฟนเพจด้วยอ่ะจริงๆก็คืออยากได้เจอแฟนเพจด้วยแล้วก็ถ้าเราได้ตอบคำถามพูดคุยกับแฟนเพจมันก็คงเป็นอะไรที่ ใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็ทุกคนน่าจะ happy รวมถึงมุมมองต่างๆของทุกคนเนี่ยมันมีประโยชน์ผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจครับ
ถ้างั้นอยากรู้เลยค่ะว่าที่บอกว่ามีประโยชน์เนี่ยพี่โวคาดหวังว่าแบบคนที่ชมรายการนี้จะได้รับประโยชน์อะไรจากการ จากจากการที่ได้ดูรายการนี้กลับไปบ้างคะ
ถ้าเป็น V Point อะผมรู้สึกว่า มุมมองหรือความคาดหวังของคนแต่ละคนมันจะสะท้อนออกมาจากในคำถามถูกไหมแล้วพอเราได้รู้มุมมองความคาดหวังนะครับของแต่ละคนเนี่ยผมว่าไอเดียเหล่านี้มันเอาไปต่อยอดได้เยอะจริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเรื่องของความคาดหวังของเรื่องของพฤติกรรมของคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Real Demand เองหรือนักลงทุนดังนั้นผมมองว่า ผมเชื่อว่าทุกคนจะจะได้ประโยชน์อะอ่าตามตรงผมรู้สึกอย่างนั้นนะอืม
ถามว่ากับสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเราในตอนนี้ค่ะ
อืม
พี่มองว่าคอนเทนต์เนี้ยอ่ะยังอยู่ในคอนเทนต์นี้หรืองานชิ้นไหนของพี่ที่พี่จะแบบเป็นอีกเสียงหนึ่งหรือแรงผลักดันให้ตลาดของอสังหาเนี่ยเกิดการพัฒนาและตอบโจทย์ real demand หรือผู้อยู่อาศัยได้จริงมากที่สุดคะ
อืม จริงๆทุกคอนเทนต์ก็เป็นแบบนั้นนะในความรู้สึกนะเพราะว่าเอ่ Inso Live มัน Inso Live ที่ทำทุกวันอังคารเว้นอังคารเนี่ยก็มีการพูดคุยตอบคำถาม แก้ปัญหารวมถึงใครมีคำถามอะไรอยากจะแชร์มุมมองอะไร เราก็แชร์กันในนั้นเต็มที่อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนในตัว What if ผมว่ามันจะสะท้อนในมุมของ developer นะครับว่า developer พัฒนาโครงการออกมาแล้วต้องมีปรับแก้อะไรไหมหรือมีอะไรที่มันโอเคไม่โอเคยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น Unit Recommend ได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับ Real Demand นะ Inso Plan Inso Plan เป็นรายการใหม่สอนให้คุณรู้เรื่องการออกแบบฟังก์ชัน Layout ก็มีประโยชน์ เอ่อ คิว แอนด์ เอ ไม่ต้องพูดถึง คิว แอนด์ เอ มันเป็นมันเป็น คุณจะได้ใกล้ชิดกับผมเป็นพิเศษอยู่แล้วสำหรับ Inso Family นะครับเอ่อพอถึงตัว V Point V Point เป็น ความคาดหวังพฤติกรรมของผู้บริโภค ดังนั้นถ้าถามว่า ในมุมของคอนเทนต์ต่างๆของ Inso ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันกางออกมาเนี่ยผมว่ามันทัชได้กับคนทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าเราจะไปช่วยเศรษฐกิจไหมเราจะไปช่วยให้ตลาดอสังหาดีขึ้นไหมอันนี้ผมบอกตามตรงว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นเสียงแค่หนึ่งเสียงเล็กๆอ่ะตัวเองมันเราเราอาจจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนโลกเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นแต่เราเชื่อว่าในวันที่เศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้ง่ายไม่ตลาดอสังหาอาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนเมื่อก่อนแต่ถามว่าวันนี้พวกเราอ่ะยังสนใจกันอยู่ผมก็มีความสุขแล้ว
ตอนนี้พี่มีมุมมองของการเลือกซื้อบ้านหรือการเลือกซื้อคอนโดในปัจจุบันว่ามีมุมมองที่แตกต่างออกไปจากแต่ก่อนหรือไม่
อืม
ถ้ามีพี่มองว่าแตกต่างจากเมื่อก่อน อย่างไร
จริงๆแล้วสถานการณ์แบบนี้คนหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาเนาะในช่วงต้นปีนะครับเอ่อเราคิดว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มแบบโฟกัสการมองหาที่อยู่อาศัยที่เป็นแนวราบมากขึ้นหรือคอนโดมิเนียม low rise มากขึ้นถูกไหมแต่ว่าพฤติกรรมจริงของการอยู่อาศัยของคนเนี่ยเราอย่าลืมว่าคอนโดมิเนียมอ่ะที่เป็น high rise ที่อยู่บนทำเลดีๆอ่ะมันก็ยังตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่มากกว่าถามผมว่าวันเนี้ย เฮ้ยถ้าผมจะต้องเลือกซื้อที่อยู่อาศัยจริงๆถ้าผมผมจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยจากที่อยู่อาศัยเดิมของตัวเองที่เป็นบ้านอ่ะแล้วมาอยู่คอนโดมิเนียมผมจะไปเลือกทำเลไกลๆที่เป็น low rise ไหมผมก็คิดว่าก็คงไม่นะผมก็ยังมองหาคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองนะครับที่เดินทางสะดวกอยู่ดีแหละนะครับแล้วก็ รูปแบบ สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปมีผลต่อการเลือกไหมผมผมกลับเฉยๆนะถูกปะเพราะว่าเรารู้สึกว่าความจำเป็นที่ต้องใช้บนทำเลเหล่านั้นน่ะมันมันมีความเจาะจงของมันเองอยู่แล้วนะครับถามว่าพฤติกรรมเปลี่ยนแต่พอเราอายุเยอะขึ้นอ่ะพอเราอายุเยอะขึ้น มุมมองของการเลือกหรือความนิ่งของตัว Product ที่เราเลือกอ่ะมันก็อาจจะไม่แฟนซีเหมือนที่ตัวเองเลือกอ่ะอย่างของตัวเองเลือกตัวเองเลือกแบบมีส่วนกงส่วนกลางตอบโจทย์การออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่อาจจะส่วนกลางเป็นเรื่องรอง ตัวห้องเป็นเรื่องใหญ่แปลนเป็นเรื่องใหญ่การอยู่อาศัยภายในห้องเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นถาม เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะ
อื
เออแต่มันอาจจะนิ่งขึ้นอาจจะมองตอบโจทย์ความคุ้มค่ามากขึ้น
ม อือหือ
แล้วก็ดูกำลังทรัพย์ของเราเองว่าเราไหวแค่ไหน
อือหือ
พี่ว่า สถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบนี้นะหมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วค่ะ
อ่ะคราวนี้ในรายการ V Point ครับพอคุณถามคำถามผมห้าข้อผมตอบประมาณนี้แหละนะฮะแต่ตอนจบเนี่ยก่อนจะไปก่อนจะลาผมจะถามคำถามกับ หาแขกรับเชิญของเรานะครับหนึ่งคำถามจากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ผมถามคำถามกับน้องสาวผมเองนะถามตัวเองนะว่า จากเหตุการณ์แผ่นดินไหว คุณให้คะแนน developer ในการเข้ามาช่วย support ปัญหาแก้ปัญหาหรือดูแลโครงการที่ตัวเองเลือกซื้อเนี่ย developer ที่โครงการที่ตัวเองเลือกซื้อเนี่ยตัวเองคิดว่า developer มีส่วนช่วยเหลือหรือมีส่วน ดูแลลูกบ้านของของของแต่ละโครงการมากน้อยแค่ไหน
ค่ะก็ของแนนนะคะคือตอนเนี้ยค่ะก็อย่างเช่นเรื่องเรื่องของการยื่นขอประกันเนาะ
อืม
เรื่องของห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะของแนนก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะคะแต่ทางนิติเองก็แจ้งมาว่าเออส่งเอกสารให้กับ
อืม
อ่าทางประกันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรอทางประกันพิจารณา
อืม อืม
คือแนนมองมองว่าในส่วนหนึ่งอ่ะมันก็เป็นถ้ามองตามตรงก็คืออ่า เดฟอะค่ะไม่ได้มาช่วยอะไรแล้วหลังจากที่ขายไปหมดแล้ว
อืม อืมเพราะโครงการของตัวเองมันคือโซเอาแล้วเนาะ
ใช
ลูกบ้านอ่ยู่เต็มเต็มแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นภาระของนิติ
ใช
อืม่
แต่ อืมถ้าถามเนาะคนที่
คาดหวังไหมอ่ะต่อต่อให้เขาขายหมดไปแล้วคุณคาดหวังว่าว่า
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดตอบตามตรงอะค่ะแนนเชื่อว่าทุกคนคาดหวังเนาะเพราะตอนเราเลือกเราเราเลือกซื้อตอนแรกค่ะเรา
เราไม่ได้เลือกจากนิติ
ใช่ค่ะเราเลือกจากเดฟเนาะเราเลือกจากอ่าเรามั่นใจในโครงการนี้เรามั่นใจในอ่าผลิตภัณฑ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เกิดแบบ
อืม
ความผิดหวังขึ้นมาเยอะเหมือนกันว่าเออเดฟที่เราไว้วางใจเนาะ
อืมอืม
ไม่ได้แบบว่า support เราได้มากขนาดนั้นเหมือนกับว่า
อืมอืม
ขายเสร็จแล้วอะค่ะ
ก็ปล่อยมือ
ก็ใช่ก็ปล่อยทิ้งเราไว้แล้วก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของนิติในส่วนของหน้าที่ของนิติอะค่ะเราเข้าใจนะคะแต่บางครั้งอย่างเช่นเรื่องของภาพลักษณ์ของคอนโดหรือ
อืม อืมอืมอืม มันก็จะแปะชื่อแบรนด์คุณอยู่เนาะ
ใช่ค่ะหรือแบบในส่วนกลางลานจอดรถหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะคิดว่าแบบจริงๆแล้วเดฟอะน่าจะเข้ามาช่วย
อืม
support ทางนิติได้ด้วยมันก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าต่อไปในอนาคตเรามีการซื้อคอนโดเพิ่มซื้อบ้านเพิ่ม
หรือเปลี่ยนหรือปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยอืม
ใช่หรือการมีการแนะนำคนอื่นเราก็อยากจะแนะนำแบรนด์ของเขาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะประมาณ
อืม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  แปลว่าในสถานการณ์ที่โครงการเอ่อส่งมอบแล้วขายหมดแล้วเนี่ยสำหรับยกตัวอย่างของเคสของตัวเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ่อ
ค่ะ
developer เองไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยแก้ไขอะไรมากนัก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ลูกบ้านก็ต้องเอ่อคาดหวังกับนิติบุคคล
ใช่แล้วค่ะ
ถูกไหมฮะโอเคนะครับประมาณนี้ทุกคนนะครับรายการไม่ซับซ้อนถูกไหมแล้วก็คุณได้แชร์มุมมองของคุณเต็มที่คุณได้ตั้งคำถามผมเต็มที่นะครับก็หวังว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมาเป็นแขกรับเชิญของผมนะครับเราบรรยากาศกันเองถามได้ทุกเรื่องถามได้ทุกอย่างนะครับแล้วผมก็ถามคุณกลับอย่างนี้นะครับก็หวังว่า
ค่ะ
จะสนใจและ Inbox เข้ามาพูดคุยแล้วก็ ชวนผมไปคุยแหละตามตรงถ้าคุณอยากเจอผมคุณอยากตั้งคำถามผมยินดีครับ Inbox เข้ามานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ